สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะคุยกันนะคะถึงความคืบหน้านะคะที่ทางรัฐบาลได้ออกมามีมาตรการในการเยียวยานะคะ เกี่ยวกับทางของเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลนะคะจากโควิด -19 นี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้มีการสั่งงานนะคะแล้วก็ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งปรับปรุงนะคะ ทะเบียนเกษตรกรนะคะ ให้ครอบคลุมนะคะ ทุกกลุ่มเลยค่ะ โดยที่ให้สำนักงานเศรษฐกิจทางการเกษตรเนี่ยนะคะทำหน้าที่จัดระบบนะคะ เพื่อป้องกันการซ้ำซ้อนนะคะ อย่างสมมุติเกษตรกรท่านใดที่เพาะปลูกเขาก็จะแบ่งออกเป็นส่วนหนึ่งปศุสัตว์ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็จะอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ โดยที่นะคะทางกระทรวงการเกษตรเนี่ยก็จะส่งมอบบัญชีทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับการลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยให้คณะกรรมการพิจารณานะคะ ตามมาตรการแล้วก็เงื่อนไขของกระทรวงการคลังที่กำหนดนะคะ แล้วก็จะได้มีการโอนเงินนะคะ ไปที่ทางธกสแล้วธกสนะคะ ก็จะได้มีการจัดแบ่งให้กับ เกษตรกรต่อไปนะคะ ส่วนเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบไปลงทะเบียนก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนใครท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็สามารถตรวจสอบความเป็นเกษตรกรได้ง่ายๆนะคะ เพียงคลิกเดียวนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ที่เหมียวเหมียวขึ้นให้ตอนนี้เลยนะคะ farmer world wide web นะคะ farmer.doae.go.th นะคะ ถ้าท่านใดลงทะเบียนแล้วนะคะ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเขาจะให้เรานะคะ ใส่ข้อมูลเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าค้นหา พอกดเสร็จนะคะ ทะเบียนก็จะขึ้นว่าถ้าเราลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ถ้าเราเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นข้อมูลที่อัปเดตขึ้นมาเลย แต่ท่านใดยังไม่ได้เป็นเกษตรกรนะคะ ก็จะขึ้นว่ายังไม่ขึ้นข้อมูลของการขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะ ก็ให้ขึ้นทะเบียนตามวิธีการที่หมีเหมียวลงให้ขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ อาจจะเข้าไปด้วยตัวเองนะคะ ที่สำนักงานการเกษตรอำเภอ หรือไปที่ออนไลน์นะคะผ่านนะคะ FAARMIS นะคะแอปพลิเคชันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอกสารในการใช้ขึ้นทะเบียนก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็หลักฐานแสดงสิทธิการถือครองหรือสำเนาก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเอกสารพวกนี้นะคะ เราจะต้องใช้ด้วยนะคะ ตามที่เหมียวขึ้นให้นี้เลยนะคะ ลองไปดูได้เลยนะคะ รีบไปลงทะเบียนนะคะ ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะ เพราะว่าการลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยเงินที่เราได้มาเนี่ยครอบครัวละ 15,000 บาทเนี่ยสามารถเอามาช่วยเราได้ช่วยเราในช่วงนี้ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราก็ต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เสียสิทธิ์ตรงนี้ไปนะคะ ยังไงลองไปตรวจสอบดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ